อันนี้กำลังก่อไฟหนึ่งเขา แล้วก็ย่าง หีทาบัวโอแมนหัวทาบี
มาแต่หัวเนี่ยใบไม่ได้เอามาไหม
อันนี้แผนก
ยังที่
แผนกซอยลาบเป็ดน้องบัว
อะยัง
สูตรเด็ด อันนี้แผนกซอยลาบเป็ดน้องบัวสูตรเด็ด
อ๋อ
อันนี้อันนี้แผนกย่าง ย่างหีทาบัว เออหัวทาบีเออท่านเด้
มีเวียนก่อนได้เจ้าอะไรสดมีได้
บัดนี้ก็เลยว่าสิกินเบียร์เมื่อเจ้าแก้วนึงมาสั่นเด้
มันก็เรียนแซ่กันเนี่ย
เอา มึงจับเรา เอากล้องหันมาหากู
ผมก็เรียนแซ่กันเนี่ย
มือเปื้อนเลย
ไอ้ไล่สดเนี่ยเรียนแซ่กันอ่ะ
เอา จับกล้องหันมาหา
บ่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 
เอ๊หน่อยนึงซอยกูแน่ เป็นบ้ากันเลย
น้อยเดียวเด้อน้อยเดียวเด้อ
หันมา จับกล้องหันมาหา หันมาพี่หันกล้องมา เออ
เออก็หันข้างหน้าข้างหลังก่อนนะ
มึงเบิ่งไหมมันถือตากูบ่เนี่ยมึงดีได้ไหม
แย่งนี่น่ะตามันน่ะ
อืม
โอ้มันเหลี่ยมตานี่ไง เขามาถือตาใช่ไหม